สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ สิพาพี่น้องมาเยี่ยมยาม อัปเดตสวน ตารีทองคำเขียวนะครับ อยู่ที่กทม กลางทงหน้ามหาสารคาม พิกัดก็คืออยู่ที่ บ้านวังจานโนนสำราญตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ สิพาพี่น้องเดิน ตามถนนเส้นโบราณ นี่ครับเป็นทางโบราณที่ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ เพิ่น มาตัดทางไว้นะครับ นี่ทางก็สิเป็นจังซี่แหละครับทางสมัยเก่าเรียกว่าเป็นทางเกวียน แต่ว่าคู่มือก็พัฒนาจากเกวียน กันเบิดไปแล้วหายไปแล้ว ก็มาสู่ยุคสมัยเป็นทางรถ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ เป็นรถใหญ่ไปแล้วครับคู่มือ นี่ครับ สวนแปลงนี้สิพาพี่น้องไปเบิง เป็นสวนแปลงที่เฮาปลูกป่าไว้ เพราะว่ามองว่า พื้นที่พี่น้องน้ำเขตน้ำโมนี่ครับแต่ก่อนบ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยัง เริ่มต้นอีหลีเนี่ยเพิ่นใส่อยู่ครับในยุคพ่อยุคแม่ปลูกอยู่ปลูกกิน เท่าที่ผมจำได้ก็คือผม ใหญ่ขึ้นมา ผมก็เห็นว่า เพิ่นปลูกบักทั่วดินปลูกบักแตงกวาปลูกบัก แตงไทยหมู่นี่แหละครับปลูกไว้ก็ได้เห็นได้อยู่ได้กินอยู่มีกล้วยมีหยังสิ ก็ยังทันอยู่นะครับ แต่หลังจากนั้นมา เพิ่นก็บ่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ นี่ครับส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่ารกร้างอาจจะมีว่านหญ้า ให้วัวให้ควายแน่นะครับนี่ปล่อยทิ้งไว้จังซี่นะครับ แต่ว่าแปลงของตารีทองคำเขียวเนี่ย ก็ได้มาอัปเดต มาปลูกเป็นสวนป่านี่ครับถึงแล้วครับพี่น้องซ้ายมือนี่ นี่ครับ นี่แมนเบิดเลยครับพี่น้อง แมนเบิดเลยโอ้ อ้าวให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับนี่ อันนี้เป็นแปลงสวนป่า ที่ ผมกับพ่อกับแม่ได้มาปลูกเอาไว้นะครับคันจำบ่ผิดแปลงนี่พื้นที่กันนะประมาณเกือบ2 ไร่ ปลูกประมาณจักปี59หรือ60นี่แหละครับประมาณนี่แหละ ฮอดคู่มือนี่ปี65ก็น่าจะประมาณ5-6 ปีได้ นี่ครับ และการปลูกแปลงนี้นี่ เฮามองว่า เฮาบ่มีเวลาในการที่มาดูแลจัดการหยังหลายเพราะนั้น ผมก็เลยปลูกไม้ป่าไว้นะ ไม้ป่าจังเช่นนี่ครับนี่ให้เบิ่งเลยนี่ อันนี้เป็นพะยุงนะครับแนวขั้นแดนนี่ ขั้นแดนนี่แถวนี้เป็นพะยุง ที่เป็นพะยุงเพราะว่าโซนนี้ เท่าที่ผมเกิดมาหรือเท่าที่เราเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ในนี่สิมีต้นพะยุงหลายนะครับแต่ว่าตอนนี้ถูกตัดไปเบิดแล้ว เขาก็เลยได้มาลงไม้ป่า พวกไม้พะยุงนี่ครับ นี่ก็ต้นแดงโอ้ ต้นแดง มันก็สิมีสลับกันไปครับพี่น้อง อันนี้กับประดู ดูสะเดาโอ้สะเดากระตรงดีกันนะครับนี่ สะเดากระชัยย่อยเลยครับเนี่ยสะเดาตรงดีขนาด อาจจะมีผสมผสานไปบ้าง นี่ อันนี้ก็จะเป็น ประดูโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ ประดูใหญ่ นี่ใหญ่กว่าหมู่ มานี่ก็สิมีพันธุ์ศาสตร์แน่ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นทินพันธุ์ศาสตร์เขาผมก็เลยเหลือไว้นะครับว่าได้ปลูกแต่ว่าเกิดเองได้ก็เลยเหลือไว้ นี่ครับ อันนี้สุดยอดเลยต้นแดงซ้ายมือ ส่วนขวามือที่เห็นนี่คือ ต้นสะเดา นี่ใหญ่คู่กันเลยเกิดข้างๆในหลุมเดียวกันเลย อันนี้ก็เป็นต้นทดลองครับ ว่ามันสิแหย่กันบ่มันสิได้ผลบ่อ้าวก็ดิ่งพุ่งขึ้นสูงตรงดีกันนะครับ พี่น้อง นี่ครับลองเบิง ถือว่ามาอัปเดตให้พี่น้อง แต่ว่าต้นไม้ที่พี่น้องเห็นแปลงนี้นี่ เป็นยังสี่ครับ แนวคิด อีหลีก็คือ แปลงนี้ ผมบ่ได้ปลูกเทื่อเดียว ผมปลูกไม้ป่าเพราะตอนนั้นผมบ่ค่อยมีทุนมีรอนมีหยังนะครับ แต่ว่าเรามีแค่แนวคิดว่าเราอยากปลูกป่า ซึ่งดินแปลงนี้ก็เป็นดินโฉนด เป็นแปลงของซื้อเอื่อย แต่เจ้าของอยากเฮ็ดครับ ก็เลยมาเฮ็ดมาสร้างไว้ เพราะฉะนั้นการปลูกตอนนั้นผมก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบปลูก แรกๆอีหลีเนี่ยผมปลูกระยะประมาณ4คูณ4ครับ4คูณ4หลังจากนั้นปีถัดมา ผมก็คอยเอามาลงเพิ่ม เติมเข้าไปอาจจะเหลือ2คูณ2ใส่เข้าไป หลังจากนั้นปีถัดไปอีก ก็สิคอยปลูกเติมเข้าไปอีกครับ จาก2คูณ2เหลือ1คูณ1เพราะนั้นพี่น้องก็เลยจะเห็น ต้นไม้มีค่อนข้างหลากหลายรุ่นเห็นไหมครับจ้างต้นสายมือประดูนี่กับประมาณเอาปีที่3ที่4ส่วนนี้กับแดงที่เห็นต้นนี้กับประมาณปีที่2นี่ครับ นี่จังประดูต้นนี้กับประมาณปีที่4พยุงต้นนี้กับประมาณปีที่4นี่ครับ จะเห็นการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับนี่พยุงครับผม เพราะนั้นต้นไม้จึงจะมีหลากหลาย แต่ว่าจากประสบการณ์แล้วพอผ่านมาหลายปีแล้ว ผมก็ได้ขอสรุปว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากให้ดี นี่ครับ พี่น้องปลูกรุ่นเดียวกันเลยก็จะดีจังมองนี่ครับนี่ที่เห็นนี่ ผมจะลงรุ่นเดียวกันเลย สังเกตว่าต้นไม้เขาจะใหญ่เสมอกัน แล้วก็จะพุ่งหาแสงแข่งกัน ต้นก็จะพุ่งสูงฉลุดไปเลย นะครับ นี่อันนี้เป็นข้อสังเกตที่เฮาได้จากประสบการณ์ ที่เฮาได้ลองเรียนรู้จากธรรมชาติเขามานะครับ นี่ครับผม มันก็จะเป็นรุ่นเดียวกันค่อนข้างจะสม่ำเสมอดี ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง พ่อ ต้นไม้ฮอดปีที่4ที่5เขาคลุมแสงแล้ว เขาคลุมแสงบ่สามารถที่จะลงข้างล่างได้เต็มที่แล้วนะครับ ผลตามมาก็คือพวกหญ้าครับ เห็นไหมครับ สังเกตเบิ่ง หญ้าที่ข้างล่างจะบ่ค่อยเกิดแล้ว กลับกลายเป็น ใบไม้สะสมอาหารใบไม้มากองทับถมกัน จำนวนมากนะครับ นี่แหละครับ ต่อไปก็สิพัฒนาเป็นดินที่สมบูรณ์แล้วก็จะ เรียกว่าเป็นแหล่งอาหารเกิดเห็ดเกิดหาวขึ้นมาให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน นะครับผม พาพี่น้องเฮายางเบิ้งครับ ถือว่าเฮามาอัปเดตสวนป่าตารีทองคำเขียว ซึ่งพื้นที่ก็ เป็นดินทรายๆนะครับ จริงๆนี่ครับผม คันพี่น้องอยู่ทางทงกุลาก็สิพ่อหูนะครับ นี่ดินถึงสิเป็นประมาณนี้นะครับ ดินร่วนทรายๆ บ่ได้ใส่ประโยชน์หยังเพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้มันปลูกหยังบ่ได้ เพิ่นเฮาก็เลยว่าเอามาจัดสรรปลูกป่าซะนะครับ สิได้เกิดประโยชน์บ่ได้เกิด การสูญเสียพื้นที่สูญเสียเวลา ผมจำได้ครับนี่แดงต้นนี้นี่ผมเอามาปลูกก่อนหมู่ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่าโซนนี้มันมีต้นสามารถปลูกต้นแดงได้บ่เพราะนั้นผมก็เลยเอามาลองปลูกก่อนหมู่ต้นนี้ประมาณ4ปีครับ แต่ว่าพ่อผมฮู้ว่าโอ้มันเกิดได้ ปลูกได้แล้วมันก็ใหญ่อยู่ ผมก็เลย ระดมต้นแดงเลยครับเอาต้นแดงมาใส่อีกจำนวนหลายเลย คันจำบ่ผิดก็นึกว่าประมาณจัก 400-500 ต้นได้อยู่ครับพี่น้อง แต่อาจจะมา2รุ่น3รุ่นด้วยกันนะครับ ตามที่เฮามีแรงมีทุน มีกำลังทุนทรัพย์นะครับมาคอยปลูกไว้อย่างนี้ครับ นี่เพราะนั้นต้นไม้เฮาก็เลย หลากหลายจังเห็นนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องรุ่นใหญ่ๆจังสั่น สูงๆก็มีแต่ว่ารุ่นน้อยๆขนาดนี้ก็มี เพิ่งปลูกเท่าไทยก็คือปีที่แล้วครับปี64คอยทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับมาปลูกเรื่อยๆนี่ได้มากก็คอยมาแซมเขาแซมเขา นี่ นะครับเอาเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ่งกันไปเบิ่งอีกฝั่งทั้งนั่นก็สิเห็นภาพชัดเจนขึ้น ตอนนี้ก็มีหญ้านะครับหญ้าสำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตอนนี้ ก็ให้ญาติพี่น้องครับเพิ่นมาเกี่ยวเอาแต่ว่าในระหว่างที่เฮาเกี่ยวหญ้าเฮาก็สิได้ ผลไม้ โอ้ประมาณได้ผลไม้ ได้ต้นไม้นะครับ เอาไว้ในระยะยาวนำโอ้นี่ครับ นี่ <laughs> พี่น้องรู้จักบ่ครับนี่บักอีหยังนี่ อันนี้เขาเรียกว่าบักองุ่นป่าหรือบักกีโกย บ้านเฮาเอิ้นบักกีโกยนี่ถือว่าเป็นไม้ป่าโบราณ ผลครับหน่วยเต็มเลย นี่ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะรกแน่ครับ เพราะว่าเฮาปลูกไว้ธรรมชาติเลย แปลงนี้ตอนปลูกตั้งแต่เริ่มปลูกจำได้ว่า บ่เคยหดน้ำจักเทื่อเลยครับ เป็นแปลงที่ฝากให้เทวดา ดูแลให้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็บ่ได้มาถางหญ้าเป็นปีแล้วก็สิประมาณนี้ ก็สิหกแน่หกต้นก้านตรงต้นหญ้าต้นไม้สารพัดที่มันขึ้น มันเป็นไปได้พี่น้องขั้นปลูกป่าขั้นมีเวลาได้ดูแลดีๆจัก3 ปีได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าแปลงของผมนี่ ผมไปอยู่ศรีสะเกษผมกับปลูกทิมไว้ตามภาษา แต่ว่าเขามีใจอยากปลูก ก็เลยใส่พื้นที่ว่างๆไว้ แต่ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่ามันก็โตมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับฟังนี่จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งชัดๆ นี่ครับ แถวนี้ นี่ครับพี่น้องนี่แถวนี้ แถวนี้ ที่แรกผมปลูกนะครับ แถวนี้ ครับแถวนี้ครับสีห่างกันอยู่พอสมควรพี่ น่าจะประมาณ6 เมตร หรือ5 เมตรนี่แหละครับ ผมปลูกไว้ละ แถวนี้ผมค่อยมาเสริมที่หลังเลยครับนี่พยุงครับผม นี่พยุงมาเสริมที่หลัง นี่ มาเสริม อันนี้ก็มาเสริมที่หลัง แต่ว่าหางก้อนต้นพยุงอยู่ครับ มันสิทัดกันไป นี่พยุงมันนี่ก็มาเสริมเพิ่มเติม เพราะนั้นผมสิมาเสริมเติมเข้าไป มันก็เลยเป็นต้นไม้มีหลายรุ่น รุ่นแรกๆนี่โห พี่ครับยางงามเลย อันนี้น่าจะประมาณ7 ปีได้แล้วครับเนี่ย พอฟังทางนี้ผมสิปลูกก้อนฟังทางนั่นนะครับทางนั้นคือฟังที่ผมพายางเขาที่แรกนั่น อันนั้นจะปลูกตามหลัง อันนี้จะปลูกก้อนประมาณปีหนึ่ง นี่ครับ งามครับงาม อันนี้ต้นประดู่อู้ตรงแห้งครับพี่น้อง นี่ถ้าพี่น้องปลูกได้6-7 ปีนี่มันจะถือว่าสุดยอดแล้ว ได้ต้นสักต้นหนึ่งครับนี่พี่น้อง ต้นสักทองมาล่องปลูกบางมาดินไส้ๆเขาสิเป็นยังไง โอ้ เขาก็อยู่หลอดคือกันครับพี่น้องนี่โอ้หลอดใส่ได้เลย ตรงดีกัน กะเบิ้งแล้วกะ สิแพ้ต้นประดู่อยู่นิดหน่อยครับ บ่ว่าสิเป็นความสูงบ่ว่าสิเป็นลำต้น จะดูแพ้ประดู่อยู่จักหน่อย เพราะนั้นอาจจะอยู่ที่สภาพของดินแต่ละพื้นที่บ่คือกัน แต่ว่ากับปลูกได้ นี่ครับ ว่าดินโซนนี่เท่าที่เบิ้ง ต้นไม้ใหญ่ส่วนมากจะเป็นต้นพะยุงต้นประดู่พวกนี้เขาจะถนัดเขาจะขึ้นได้ดี นี่ครับเพราะนั้นก็เลยเอา มาปลูกไว้เห็นไหมครับพี่น้อง อาจจะดูรกร้างแน่จักหน้อยเพราะเฮาบ่ได้ดูแลจัดการ ถ้าเฮามีโอกาสมาดูแลมาจัดการ มันก็สิ เห็นภาพที่สวยงามขึ้น เห็นนี่ครับ โอ้ เห็นป่ะครับพี่น้องยางเบิ้งมีฟืน พวกฟืนเนี่ยโอ้สบายเลยครับพี่น้องเพิ่น มักคัก เอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่ครับคือต้นไม้ประมาณ7ปีครับทางนี้ท่านจำบ่ผิดน่าจะประมาณ7ปี ต้นไม้ มีปลาดูมีมะค่า ช่วงแรกๆจะประมาณนั้นนะครับปลาดูมะค่านี่คือต้นปลาดูเลยครับพี่น้อง ผมบ้านได้แต่งกิ่งจ้าเขือแต่ปลูกมา สังเกตว่าเขาจะมีกิ่งก้านแน่ แต่ว่าการปลูกต้นไม้ที่ ระยะห่างนี่ ขอที่เห็นได้ชัดคือต้นไม้จะต้นโตต้นอ้วนเร็ว แล้วก็ได้ใหญ่เร็วนะครับเพราะเขาได้แสงเต็มที่ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือ เขาจะมีกิ่งก้านค่อนข้างจะหลาย เพราะนั้นเราต้องอาศัยแต่งเอาถ้าอยากให้ตรงต้องอาศัยการตัดแต่งซอย เราก็เอากิ่งที่ตัดแต่งไปเผาฟืนเผาถ่านหรือไปใส่งานอีกที่หนึ่งใด แต่ถ้าเราปลูกที่มันก็จะดีตรงที่ว่าต้นไม้เนี่ย เขาจะแซงกัน เขาจะพุ่งหาแสงแข่งกันเหมือนรุ่นหลังๆนี่ครับ ต้นเขาก็จะค่อนข้างตรง แต่ว่าระยะยาวเขาก็ต้อง มีการจัดการออกเพื่อเพิ่มแสงให้เขา เขาก็จะได้เนื้อใหม่ที่สวยงามตรงขึ้น อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้นะครับ เห็นไหมครับรุ่นน้อยๆนี่ ทำมาปลูกเสริมที่หลัง โอ้ นี่ครับผม มาเบิ่งพี่น้อง นี่ ประมาณนี้แหละครับในสวนป่า นี่ครับ มาปีนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาปลูกเพิ่มเติมเอาไว้นี่ ตามแถวที่ มันยัง บ่มีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ปีนี้มาปลูกไว้นี่พันพะยอมครับผม ยิงพะยอมเนี่ยมาปลูกไว้แถวนี่นี่ครับ พะยอม ลืมไปว่าปีนี้เฮากับปลูก เป็นแถวของพะยอมนะครับ ซึ่งว่าปลูกเพิ่มปลูกเติมเสริมไว้ให้มันเป็นแถวเป็นแนวไว้ จังซี่นะครับพี่น้องอาจจะบ่ฮู้ว่ามีต้นไม้จริงๆแล้วมีต้นไม้แทรกอยู่นี่ครับ พะยอม โอ้ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการปลูก การแนะนำพี่น้องว่าขั้นผู้ใดอยากให้ดี มีงบมีทุนนี่ผมอยากให้ปลูกทีเดียวเลยจะดี ปลูกพร้อมกันเลยต้นไม้มันสิเป็นระดับเดียวครับมันสิพุ่งแข่งกันหาแสงให้ในต้นได้สูงขึ้นพร้อมกัน แต่ของผมนี่ปลูกหลายรุ่นก็เลยเป็นจังที่เห็นนะครับต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นน้อยก็คอย แซงขึ้นมาแต่ว่ามันจะบ่ค่อยได้แสงมันจะใหญ่ซ่าครับอันนี้คือข้อแตกต่าง แล้วก็2ระยะในการปลูกนี่จริงๆมันก็แล้วแต่คนมักแล้วแต่จุดประสงค์ แล้วแต่ความต้องการ ขั้นผู้ใดอยากให้ต้นไม้ต้นอ้วนต้นใหญ่โตเร็วกะ ให้เขาได้แสงหลายๆ ขั้นได้แสงหลายกะระยะก็ต้องห่างแน่ กะอย่างหน่อยกะให้เป็นจัก4x2หรือ3x3หรือ4x4ก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้ต้นไม้เขาก็จะอ้วนจะใหญ่เร็ว แต่ถ้าผู้ใดอยากมีจุดประสงค์ให้เป็นป่า เก็บเห็ดเป็นปลูกไว้ให้ธรรมชาติขึ้นธรรมชาติให้โลกกับปลูกระยะที่ได้ครับ ปลูกที่ไว้ได้เลยอาจจะเป็นเมตรคูณเมตรหรือแคบก็นั่นก็ยังได้เหมือนกับป่าในธรรมชาติ เพราะนั่นก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ความต้องการของแต่ละคนนะครับหมองนี้ แล้วแต่พี่น้องสบายใจเลย แต่สำหรับของผมนี่ครับก็คือยังเห็นนี่แหละครับมันมีหลายรุ่น จำบ่แน่ใจว่าทางนี้นี่พยุงจะหลายเด้ครับผมลงพยุงไว้บ่น่าจะต่ำกว่า300ต้น ที่ลงไว้นี่นะครับเห็นบ่ครับส่วนมากจะเป็นพยุงนี่ การไปขุดล้อมกับแจ๋วเลยครับเนี่ย ต้นไม้หมูแปะป้ามนี่กับต้นเสียงหมูต้นหมูยังมันมีเวลากระถางบ่มีเวลากะ ปล่อยไว้นี่แหล้วครับ ตามธรรมชาติเพราะว่าต้นไม้แปลงนี้ผมปลูก ตั้งแต่เริ่มต้นอีหลีก็คือ บ่เคยหดน้ำจ้าเถื่อครับพี่น้อง บ่ได้หดน้ำให้เลยจ้าเถื่อนึง อาศัยเทวดาอาศัย ฟ้าฝน แต่หัวใจสำคัญก็คือการปลูกแบบนี้ หนึ่ง พี่น้องจะต้องดูจังหวะเวลา นั่นก็คือให้พยายามเลือกช่วงที่เป็นต้นฤดูฝนหรือช่วงกลางฤดูฝน ประมาณเดือนไหนก็คือ ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไป พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลา คิดว่าฝนธรรมดากะหอดประมาณตุลา ถ้าพี่น้องปลูกประมาณพฤษภามิถุนานี่ เฮาก็จะมีระยะเวลาที่ต้นไม้ป่าเฮานี่ได้ฝนโดยธรรมชาติ จากฤดูกาลฤดูฝนเนี่ย ได้บ้างอยู่แล้วนะครับคิดว่ามันจะซอย เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาอยู่รอดได้ ผมก็ใส่หลักการตัวนี้แหละครับเพราะนั้นผมก็เลยเลือกปลูกส่วนมากก็คือช่วงหน้าฝน ก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮารอดถึง 90% ได้ครับมีตายบ้างนิดหน่อย นี่ครับต้นนี้เป็นต้นทดลอง ต้นตะเคียนทองครับ ตะเคียนทองนี่ธรรมดาเขาจะมักที่ลุ่มมักซุ่มนะครับแต่ผมก็เลยเอามาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงมันก็รอดจะได้พี่น้อง นี่เริ่มตั้งโตพุ่งได้แล้ว นี่พุ่งได้แล้วครับเนี่ย แสดงว่าเขาก็อยู่ได้ปรับตัวอยู่กับ หมู่กับพวกเขาได้ มาเบิ่งต้นนี้อีกพี่น้อง เบิ่งต้นตะเคียนนี้อีกต้นหนึ่งรู้สึกว่าจะมีอยู่2ต้นนี่แหละจำบ่ผิด นี่ครับตะเคียนทอง นี่ครับกำลังขึ้นแล้ว อันนี้จำบ่ผิดน่าจะประมาณ4ปีแต่ต้นก็บ่ได้สูงใหญ่แห้งก็ประมาณ 3-4 เมตร แต่ก็เฮาก็เห็นว่าเขารอดเฮาก็ดีใจ หลักๆก็เป็นต้นแดงครับผมต้นแดงต้นพะยุงต้นประดู่ครับสำหรับสวนนี้ ผมก็เลือกชนิดต้นไม้ที่แข็งแรงเขาดูแลเจ้าของได้เฮาบ่ต้องดูแลเขาหลาย ก็เลยต้องเลือกชนิดต้นไม้แบบนั้นครับอาจจะมีสะเดาผสมบ้าง มีต้นสักบ้าง มีต้นตะเคียนบ้าง ต้นมะค่าบ้างนิดหน่อย แต่หลักๆอาจจะเป็นไม้ทนแรง เพราะฉะนั้นก็มาพาพี่น้องอัปเดตนะครับมาเบิ้ง ให้รู้ว่าการที่เฮาปลูกไว้ ปลูกต้นไม้ไว้นี่เฮาบ่เสียเวลาครับแต่อนาคต ต้นไม้หมู่นี้มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเฮาสิเจ็บเฮาสิป่วยเฮาสิเมาเหล้าเฮาสิเศร้าเฮาสิทุกข์เฮาสิโศกแต่จังไดต้นไม้หมู่นี้เขาก็เติบโตตลอดเวลาใหญ่ตลอดเวลา มื้อใดมื้อหนึ่ง เฮาก็สิได้อาศัยเขาครับแต่มื้อนี้ต้นเขาขนาดนี้เขาก็เป็นประโยชน์แล้ว หนึ่ง กิ่งฟืน เอาไปเฮ็ดเชื้อเพลิง เอาไป เผาถ่านก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือ การบำรุงปรับปรุงดินจากใบที่มันร่วงหล่น ต่อไปอาจจะเกิดเห็ดเกิดหาวขึ้นมาได้อยู่ได้กินเป็นแหล่งอาหารนะครับ เฮ็ดให้ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกของหนูของสิ่งมีชีวิตของสัตว์ป่าธรรมชาติ เฮ็ดให้เกิดความร่มรื่นร่มเย็นอากาศเย็นสบายลดโลกร้อน ขั้นเทียบถึงว่าเป็นโรงงานออกซิเจนเขาก็เดินเครื่อง24ชั่วโมง นี่ครับสิ่งที่เราปลูกไว้นี่ มันเป็นประโยชน์หลายนะครับ แต่ต่อไปขั้นใหม่มื้อนี้เกิดเราอยากแปรรูปเป็นมูลค่าเป็นราคา มันก็คิดเป็นต้นต้นหนึงก็หลายบาทครับ ขั้นต้นประดู่จังซี่พี่น้องก็ลองไปเช็คราคาเอา ต้นแดงจังซี่ต้นเป็นโอบเอาไปเฮ็ดเสาบ้านเสาหยังเนี่ยโอ้ เป็นราคาบ่น้อยนะครับ อันนี้คือเรื่องของ คุณค่าและมูลค่าของต้นไม้นี่บ่น้อยครับ และสำคัญ อากาศที่มันเกิดขึ้นนี่มันบ่ได้อยู่แค่เฮาได้ประโยชน์คนเดียว พี่น้องเพื่อนบ้านเฮา ประเทศเฮา รวมถึงโลกของเฮานี่มันก็ได้ประโยชน์ทั้งเบิดนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ไปที่มาว่าเป็นหยัง อยากมาอัปเดตแปลงนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเฮาเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์นี่แหละครับ พี่น้อง กลับไปลองเฮ็ดเบิ่งไปลองคิดเบิ่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดครับผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ว่ากันแล้วแต่ความคิดแล้วแต่ความเห็น แต่ว่าที่สำคัญนี่ แปลงนี้เฮาได้ลงมือเฮ็ดไว้5-6 ปีแล้วเฮาก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วว่ามันเกิดประโยชน์อีหลี และที่สำคัญเฮาสำบายครับสำบายไปหน้าครับพี่น้องปลูกป่ามื้อนี้ สำบายไปหน้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ สำนึกดีครับผม